ไปดีเ่มเสาเมื่อนี้เห้ากะได้มาหาหลัดเสารนนะตอนเสานี้มาหายิงไก่ปลาลงแต่ค้อนแต่ว่ามันเห็นก่อนนะมันเลยไปตอนนี้ได้กินัวเสียงไกแม่กระตามันบินมาเส้นนี้แหละไกนะ่มาแต่เสาร์ามืพุุ่ละ่ะ ยิ่งนะแต่บ่ถือมันเพราะว่ามันอยู่ไกลพดไปกูล่ะอยู่นี่เสียงไก่ฝ่าหองแซลเได้เสียงนกคว้าไก่คว้าเสียงไก่คว้าหองลายแถวน,นี้ไก่คว้าหรือว่าไก่ฝ่าเสียงนกรวง สได้เมื่อบอนนะบ้านนี้แถวนี้ไก่ป่าลายแถวนี้มีทางเสียงไก่ป่าไก่คว้าไก่คว้าไก่ฝ่านะลายแถวนี้นะเอ่บ่ด้ยมันนยิงไกอยู่ซองโตแต่บ้ถือมันดอกใหม่นี่งาม บันนี้สิสด้เมื่อบอนแล้วนะฮะัดไก่ฟังเสียงไกข่ขันกับมาตั้งแต่เดึกดๆแหละหัวไก่มันขันตั้งแต่ฟังสามสี่โมง้แต่ว่ามาจอบแหละบุหรมันนะิสด็ดเมื่อบอนไปยามเบฟแบบน,นี้มามาี่ก็พอกระหอบ2โตนะบักได้นีน่ แต่บทท่านมันจะไปทางในกระหอกกัน,กนมาหอดบอลหมกห้ากระตื้นนี่บอห้า<ม>กระตื้นหมัดพมงานแท้เมื่อนี้ไปหมัดพรมให้นะ ឋនឹងស្សង់ទំ្រឡ្គ់ន់ប្រើប្រើប្រើកាំទាំង់ទាត់កាំង់កាំង់ដែលើអ្ន៍យ เบ็ดมะคืในที่ตายละสองโตแต่บ,บัดน,นี้เราสิได้ไปหายามเบ็ดบัดน,นี้มือคืนนี้ถืออยู่สองโตยามเบ็ดน,นะ สอยู่นี่ปูกกไดถืประกดนี่ประกดยามเม็ดล่างในคิดคิดว่ามันบ่ถืกนะเ็นมันบ่ตงบ่หยังมันบ่ดึงนะเม็ดกะค่อยปลูกใส่อันนี้แหละปลูกใส่มอันนี้ปลูกใส่นีปรกตัวใหญ่เลย เอาเอาปลาซิวใส่นี่มื่อคืนนี่ก็ได้ประคอกซองโตแต่มาค้างไว้มันตาย,อ,ยอันนี้จะคือสิบัุถ,ถืบอบบุถือกี่ลี เห็นบ่เบ็ดอยู่หันหนาบางดูถือบ่หาตัวหน่านะอืมเด่นนะเสียวนะฮะตัวหน่านะเบ็ดตัวนี้มันของกลับมาจังเอานะจักถือปลาหรือบ่อเนี้ยดึงกหะหยานมันปลาเกี่ยวอยู่ลุมดูคิดว่าบางทีอาจจะถือปลานี่ได้ พยายามต่อหน้าก่อนครับมาจังลงจะพยายามอันต่อไปบันี้คืออันตัวที่ของอนนะครับมาจาังสีหมุดลงไปเอาลงไปเบิงเบิงเพื่อป้าถือ เทิงนี้มันเป็นวังอยู่เทงิงเป็นวังใหญ่่อนที่เราไปใส่เบ็ดนะ<_><_>คือแถวนี้เขวาว่าสัตว์ปลาลา,นะา่นะเพราะว่าคนแถวบ,บ,บ้านนะมาบ่บบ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 ค่อยหอดได้แถวนี้ได้ บางคนก็มาหอดอยู่มาเข้ามาหากินคนะ่ะแต่บางคนสุร้ายแหละเขาซิ้ม,มาบ่หอดดอกแทนนี่ มาใส่อยู่นี่มือคืนเป็นว่างใหญ่ได้อยู่นี่นะแม่บอกเสียงมือมาถือเป็นอะไรกซีอิ๊วใส่ ใส่เบ็ดบ่ถืออยู่นี่อาจจะเป็นย้อนว่าคนใส่ดุบนนั้นนะ้แหละว่ามันเป็นวังยยใหญ่ไข่มากอ่ะใส่ถอในวังนี่แต่ตัวนี้เห็นดึงเข้ามานี่อยู่ได้จถือล่กดึงเข้าว่มนี่อ้หลูด นดึงเขาถามลุดซำเดี๋ยวกันแล้วนะเขามายาเบ็ดตัวนี้เสือกขาดปาเลยมันชงไยถึกปลาฟาตัวนี้ตอนนี้ฝนกระตกลงมาเลยตอนนี้ก็ฝนตกแล้วไะมาบอลน, <c oughs> นี่นะฝนตกแห้งแล้วแบบน,นี้ <c oughs> มายามเบ็ดถือปลาอยู่ตัวนึง ฝนตกแห้งบาดนี่ <c oughs> เป็นยังงู้ลาดและเหยียบบระว่างกะฮะเหมือนแบตเลย นีตกแห้งปูปาบอลกับตุใสการและปันนี่คคือไปย้ำอยู่ p ูแล้วสิมาลงไปย้ำเอาตัวนี้ไปนี่คือที่มันของอยู่หนามน ดมเลยโอ้ยไมดมถือรุดรุดไปละคนกระตกแห้งเข้าแห้งเข่าเลยเดี๋ยวมาบอลแล้วบันนี้ ยามเบ็ดกะถือปลาตัวเดียวตอนเสารนะ์เมื่อคืนนี้ถือซองัวมายามตั้งมั่นไอ้เปียกขักเลย บอนบาทนี่บอนอยู่กับเปียกเม็ดไปแซนอะไรมาหน่อยนะน <c oughs> ไปในมุกเปียกบอสบุพี่ อฝนตกหยากแดดเริ่มออกเลยบานนี้อันนให้้ัตโมขวัวปลาหนึ่งคอสิหนึ่งปาลาเลยกะเห็นน้ำจิม้มซีฟู้ดเนี่ยบานนี้คือต้มน้ำใหม่อันนี้ฮัสมาตามแจวเห็นน้ำจิม้ม ก,กินกินครับหนึ่งปลาฝนตกเก็บคลองบ่ท่านเพราะว่าพยายามเบ็ดพอดีของใดน,นี่กลับมาคือผมเปียกเมื่อ ิกมีเสาแบบมีผิกเขียวนำผิกแดงนำตำแจวซีฟูดกินกับหนึ่งปลาหนึ่งปลาคอใหญ่แล้วตำแจวครับกินครับหนึ่งปลา แก้วนี่แก้วนะแจวเขาจะน้อยไม่แต่ข้าเข้าหนึ่งป่าแล้วหนึ่งป่าแหละอลไรจงสิได้กิน,น,ม,นม,มีลูกไม้ต้มลูกไม้ทงได้นียที่มาต้มนี่เอามาแต่บานพู้ลกตัวหนึ่งเมื่อคืนนี้มาจีกิน ลองกินกับแจว่วลองเบิง่งผู้คายก็ฝนตกยากอะ่ะไก่ปลามาคันแคมบอลน,นี้นะไก่หน่อยเลยตะอบคันตะอบไก่ปลามาคันยามายามาเลยไก่ปลา,า,ากะ ăn chìm seafood, thang thép, thang sẻp, thang sổm, gin lạc ằm chồng <laughs> bà sẻ bơm ao làm ăn kinh nữa nè mới để thả hạt en 1 pa súc บ้าอะบมีบอลหนึ่งใส่หนึ่งใส่หัวใเลยนะจะจะกินบะได้จะสีน้าวอะนี่เป็นปลาเสียงไก่ปลากับคันยัมมายัมมาล่ะอยู่นี่ไก่สุกพอดีหนึ่งปลาเขากัน หนึ่งป้านี่มีปลากฏดปลาคอ้วก็ปลาคอขอ้าวต้มปลาคอขอ้าวต้มหัวมันแหลมๆปลาคอขอ้าวต้มเราจะเอาน้ำจิ้มนี่หลาด

นะมีถุกใหม่ตมมีหนึ่งปลา เท็จสมสมขึ้นเขาหน้ำกันนะทุกคนเป็นปลา นุกมไหมไหมครับจำครับหนามมันแสบน้ำจิ้มซีฟูด้ดอันนี้คือผักตะเปียก จะทามาอยู่นี่นะคือว่าแถวนี้กุกผักวานป่าลายจะหน่อยกินเขากินย่างแหลกจะหน่อยกินเขากินย่างแหลกสิไปเอาผักวานปา่อาอะได้กินเขากินนามแ,แล้วแหละแต่ผักพรก็ผักพรก็อนมา,นาหน่อยแตจังหน่อยอล้จังสิไปหาจีกซานหาผักวานปา่าถราว่าแถวนี้กุกผักวานป่าลายแถวนี้อ่ะก็แย่อะไรคลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปว้เพยงเท่านี้แหละ ขอบอกขอบใจที่ติดตามระหับส้มคลิปหน้าพอกันใหม่กับไปหาพหวานป่าว่ามันสได้หรือบ่เพราะว่าแถวนี้กบพหวานป่าลายแต่บางคนว่ามันปงหรือบ่อนะนะกะหาสีซาน้อม